ตำนานผีตาแหก นางยักษ์ผู้ดูแลไร่นาของชาวบ้าน ผีตาแหกเป็นผีประจำไร่นา เป็นผีอารักษ์ประจำนาที่ดูแลความสมบูรณ์ของไร่นาของชาวอีสาน ในไร่นาที่กว้างใหญ่ มักจะมีการตั้งศาลตาแหกไว้ตามบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่หรือจอมปลวก โดยทำเป็นศาลง่ายๆที่มีเพียงเสาเดียวและจะห้ามไม่ให้ลูกหลานเข้าไปรบกวนดูหมิ่นหรือทำลายศาลเหล่านี้ ในตำนานตาแหกเล่าว่า ชายคนหนึ่งได้รับมรดกจากผู้เป็นพ่อที่เสียชีวิตไป จึงได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีฐานะทัดเทียมกันทว่าแต่งงานไปนานทั้งสองก็ไม่มีลูกเสียที แม่สามีจึงจัดหาหญิงอีกนางมาให้เป็นภรรยาน้อยอีกคนในบ้าน ไม่นานภรรยาน้อยก็ตั้งครรภ์ สามีก็หลงไหลรักใคร่ภรรยาน้อยมากขึ้น ทำให้ภรรยาหลวงมีความคิดแค้นและริษยา แต่ภายนอกก็ทำตัวดีเป็นมิตรจนภรรยาน้อยตายใจ และลอบวางยาให้ภรรยาน้อยแท้ง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ แต่ในครั้งที่สาม ภรรยาน้อยแท้งจนตายทั้งกลม ทำให้สามีโกรธภรรยาหลวงมากและทุบตีจนเสียชีวิต ภรรยาน้อยมีจิตคิดแค้นภรรยาหลวง ส่วนภรรยาหลวงก็ผูกพยาบาทกับภรรยาน้อย เมื่อเกิดใหม่ภรรยาน้อยไปเกิดเป็นไก่ ภรรยาหลวงก็เกิดเป็นแมว มาขโมยไข่ไปกิน สุดท้ายก็กินไก่ด้วย วิญญาณของทั้งสองผูกอาฆาตต่อกันไม่สิ้นสุด จนกระทั่งชาติหนึ่ง ภรรยาน้อยเกิดเป็นมนุษย์ ภรรยาหลวงเกิดเป็นยักษ์ ขณะที่นางยักษ์กำลังจะกินคน ก็บังเอิญเจอพระและได้รับฟังธรรมเทศน์จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ยอมละเว้นการจองเวรและความอาฆาตแค้นทั้งสิ้น ภายหลังนางได้รับมอบหมายให้ไปอยู่ที่ปลายนาของชาวบ้าน คอยดูแลความสมบูรณ์ของไร่นา และทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล จากนั้นมานางก็ถูกเรียกขานว่าเป็นผีตาแหกประจำไร่นา ชาวอีสานมีความเชื่อและความเคารพในผีตาแหกมาก พวกเขาจะทำพิธีเลี้ยงผีตาแหกปีละ2 ครั้ง ครั้งแรกคือก่อนปักดำ เพื่อขอพรให้ผีตาแหก ช่วยดูแลพืชผลให้ข้าวในนาอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกเพียงพอกับความต้องการ ไม่ให้มีศัตรูพืชมากัดกิน และครั้งที่สอง จะจัดพิธีหลังการเก็บเกี่ยว เป็นการขอบพระคุณผีตาแหกที่ทำให้ไรนาประสบความสำเร็จ โดยของที่นำมาเซ่นไหว้นั้น ก็จะมีข้าวเหนียว ไก่ต้ม เหล้า น้ำ และดอกไม้ธูปเทียนต่างๆ นางยักษ์ ผีเสื้อสมุทร ยักษ์น้ำ มากอิทธิฤทธิ์ ถือกำเนิดจากก้อนหิน คืนชีพได้จนกว่าจะถึงวันสิ้นโลก นางยักษ์ ผีเสื้อสมุทร เป็นตัวละครสำคัญที่ปรากฏในช่วงต้นของวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี เป็นชายาองค์แรกของพระอภัยมณี และเป็นแม่ของสินสมุทร ครึ่งมนุษย์ครึ่งยักษ์ นางผีเสื้อสมุทรมีรูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาอัปลักษณ์ ท่าทางน่ากลัว มีวิชาและพลังมหาศาล สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์และถอดหัวใจได้ อดีตชาติ นางผีเสื้อสมุทรเป็นเพียงหินที่อยู่ใต้มหาสมุทร แต่ว่าได้รับพรวิเศษจากพระอิศวร ทำให้สามารถถอดดวงใจใส่ไว้ในก้อนหินได้ จึงเกิดความฮึกเหิมไปท้าสู้กับพระเพลิง แล้วถูกไฟโกรธเผาจนกลับกลายเป็นหินธรรมดาอีกครั้ง แต่ว่าไอแดดไอฝนนับหมื่นหมื่นปี ทำให้นางกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และกลายเป็นนางผีเสื้อสมุทรผู้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย จับมนุษย์และสัตว์น้ำกินเป็นอาหาร ปกครองน่านน้ำเกาะแก้วพิสดาร วันหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรออกมาจากถ้ำแล้วได้ยินเสียงเป่าปี่ของพระอภัยมณี นางตามเสียงปี่นั้นมา จนได้เห็นรูปโฉมอันงดงามของพระอภัยมณีก็นึกรัก จึงลักพาตัวไปไว้ในถ้ำ แล้วแปลงกายเป็นหญิงงาม อยู่ร่วมกับพระอภัยมณีเป็นเวลานานถึง8 ปี ทั้งสองมีลูกด้วยกัน ชื่อสินสมุทร เป็นลูกครึ่งยักษ์ ที่มีหน้าตางดงามเหมือนพ่อ แต่มีผมหยิก เขี้ยวยาวใหญ่ ในตาแดงฉาน และพละกำลังมหาศาลจากแม่ เมื่อเติบใหญ่ สินสมุทรก็เริ่มซุกซน หยิบก้อนหินที่ปิดถ้ำออก แล้วไปจับเอาเงือกกลับมาให้พระอภัยมณี พระอภัยมณีจึงได้เล่าความจริงให้สินสมุทรฟัง แล้วทั้งสองก็วางแผนหลบหนีออกจากถ้ำ ประกอบกับที่นางผีเสื้อสมุทรฝันร้าย พระอภัยมณีก็ทำนายฝัน แล้วหลอกว่านางผีเสื้อสมุทรมีเคราะห์ร้าย ต้องแก้เคล็ดด้วยการอดอาหารที่เชิงเขา3 วัน 3 คืน ระหว่างนั้นพระอภัยมณีและสินสมุทรก็หนีออกจากถ้ำได้ ด้วยความช่วยเหลือของเงือกพ่อแม่ลูก หลังจากที่นางผีเสื้อสมุทรกลับมา พบว่าสินสมุทรและพระอภัยมณีหายไป ก็ได้ออกตามหาจนมาถึงเกาะแก้วพิสดาร แต่ไม่สามารถขึ้นเกาะได้เพราะเวทมนต์ของพระฤาษี พระอภัยมณีก็อยู่บนเกาะ จนกระทั่งมีเรือผ่านมาจึงขอติดเรือออกไปด้วย แต่ก็ถูกนางผีเสื้อสมุทรอาละวาดจนเรืออับปาง พระอภัยมณีว่ายน้ำหนีขึ้นเกาะมหิงสิงขอน แต่นางผีเสื้อสมุทรก็ยังตามมา จะพาพระอภัยมณีกลับไป เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง พระอภัยมณีก็ได้เป่าปี่สังหารนาง จนร่างของนางผีเสื้อสมุทร กลายเป็นก้อนหิน มีน้ำไหลออกจากปาก เทวดาประจำเกาะบอกว่าผู้ใดที่ได้ดื่มน้ำนี้ จะมีพละกำลังมหาศาลเหมือนนางผีเสื้อสมุทร ปราศจากโรคภัย และเตือนว่าห้ามเผาหินนางผีเสื้อสมุทรเด็ดขาด เพราะนางจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก ทางเดียวที่จะทำให้นางสิ้นชีพโดยสมบูรณ์ ก็คือต้องถูกเผาโดยไฟบรรลัยกันในวันสิ้นโลก ในประเทศไทยมีรูปปั้นของนางผีเสื้อสมุทรอยู่ที่หาดปึกเตียน จังหวัดเพชรบุรี และยังมีรูปปั้นของพระอภัยมณี สินสมุทร และนางเงือกด้วย ที่นี่มีความเชื่อว่า ผู้ใดที่มากราบไหว้บูชารูปปั้นของนางผีเสื้อสมุทรจะได้รับพรเรื่องความรัก เหมือนที่นางผีเสื้อสมุทรรักมั่นคงต่อพระอภัยมณีผู้เดียว นางยักษ์พันธุรัตน์แม่เลี้ยงของพระสัง ผู้ใช้คาถามหาจินดามณีมนต์ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกเนื้อ เรียกปลา พันธุรัตน์เป็นนางยักษ์ในเรื่องสังทอง มีบทบาทสำคัญในช่วงต้นเรื่องในฐานะแม่เลี้ยงของพระสัง แม้จะเป็นยักษ์แต่ก็รักและเอ็นดูพระสัง เหมือนกับเป็นลูกจริงๆของตัวเอง มีรูปลักษณ์เหมือนยักษ์ทั่วไป หน้าตาน่ากลัว รูปร่างสูงใหญ่ แต่เพราะกลัวพระสังจะหวาดกลัว จึงใช้มนต์แปลงกายทำให้เขี้ยวยักษ์หายไป และให้มีร่างกายงดงามเหมือนหญิงสาวที่เป็นมนุษย์ นางยักษ์พันธุรัตน์ เก็บสะสมของวิเศษไว้มากมาย เช่น รูปเงาะ ไม้เท้า เกือกแก้ว และคาถามหาจินดามณีมนต์ที่สามารถเรียกเงิน เรียกทอง เรียกเนื้อ เรียกปลาได้ บทบาทของนางพันธุรัตน์ เกิดขึ้นตอนที่พระสังถูกนำมาทิ้งนอกวัง เนื่องจากการถือกำเนิดที่แปลกประหลาด จนถูกโหรทำนายว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง นางพันธุรัตน์มาพบเข้าก็สงสาร ประกอบกับตัวนางเองที่เป็นแม่ม่ายไม่มีบุตร จึงได้พาพระสังกลับไปเลี้ยงดูอย่างดี ทั้งยังกำชับเหล่ายักษ์ทั้งหลายให้แปลงกายเป็นมนุษย์ ไม่ให้พระสังรู้ว่าที่จริงแล้วนี่เป็นเมืองยักษ์ พระสังอยู่กับนางพันธุรัตน์จนอายุได้15 ปี ก็รู้ความจริงว่านางเป็นยักษ์กินคน และพบของวิเศษมากมาย จึงวางแผนหลบหนีในตอนที่นางพันธุรัตน์ออกไปนอกเมือง โดยลงไปชุบตัวในบ่อเงินบ่อทอง ให้ผิวกายงดงาม ใส่รูปเงาะ สวมเกือกแก้ว และถือไม้เท้าบินหนีไป เมื่อนางพันธุรัตน์กลับมา พบว่าพระสังหนีไปแล้ว จึงออกตามหา และได้พบพระสังบนยอดเขาหลวง แต่นางไม่สามารถขึ้นไปหาพระสังได้ เพราะพระสังอธิษฐานไว้ ทำได้แต่เพียงอ้อนวอนและร้องไห้ ขอให้พระสังกลับไปด้วยกัน แต่อ้อนวอนอย่างไรพระสังก็ไม่ยอมกลับไป นางพันธุรัตน์จึงมอบของวิเศษทั้งหมดให้พระสัง รวมถึงสอนคาถามหาจินดามณีมนต์ให้ แล้วตรอมใจตายอยู่ตรงนั้น ตำนานได้เล่าต่อไปว่า พอนางพันธุรัตน์ตาย พระสังก็ได้จัดการทำศพให้ แล้วออกเดินทางต่อไป จากนั้นร่างของนางก็กลายเป็นภูเขา ซึ่งถ้ามองดีๆก็จะคล้ายผู้หญิงนอน ชาวบ้านจึงได้เรียกภูเขาลูกนี้ว่า เขานางนอน หรือเขานางพันธุรัตน์ ซึ่งตั้งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่า วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ จังหวัดเพชรบุรี ภายในเขตวนอุทยานนี้มีหลายจุดที่เกี่ยวข้องกับนางพันธุรัตน์ นั่นก็คือ ช่องกระจกพันธุรัตน์ เมรุพันธุรัตน์ ศาลแม่นางพันธุรัตน์ บ่อชุบตัวพระสัง และลานเกือกแก้ว นอกจากวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์แล้ว ยังมีศาลแม่นางพันธุรัตน์ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ผู้คนสามารถขอพรได้เกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน ค้าขาย สุขภาพ แต่ยกเว้นเรื่องความรัก เพราะตัวนางเองก็ไม่สมหวังในเรื่องความรัก ระหว่างแม่ลูกกับพระสังนั่นเอง ตำนานรูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่ ยักษ์ที่ไม่กินคน วัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงคราม ยักษ์แม่ใหญ่ หรือชื่อเต็มว่า พระนางสุพรรณอัปสร ตั้งอยู่ในวัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงคราม ตำนานกล่าวว่าเป็นนางยักษ์ในวรรณคดี แต่เมื่อได้เจอกับพระพุทธเจ้าและรับฟังธรรม ก็ละทิ้งความชั่วร้ายของยักษ์ แล้วฝักใฝ่ธรรมะ กลายเป็นยักษ์ที่ไม่กินคน สมัยก่อนบริเวณวัดตะเคียน ถือเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเหล่าภูตผี เล่าลือกันว่าผีดุมาก บางครั้งก็มีผู้พบเห็นยักษ์เดินไปมาตอนกลางคืน ทางวัดจึงได้สร้างรูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่ รวมถึงรูปปั้นเทพและฤาษีต่างๆขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ทำร้ายผู้คน แต่เนื่องจากรูปปั้นตั้งอยู่บริเวณริมตลิ่งที่ถูกน้ำกัดเซาะอยู่เรื่อยๆ เมื่อถึงคราวตลิ่งพัง รูปปั้นก็ได้จมลงไปในแม่น้ำ หายสาบสูญไปนาน จนผู้คนเริ่มลืมเลือนเรื่องของรูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่ จนกระทั่งในปี 2551 มีชาวบ้านรายหนึ่งฝันเห็นยักษ์แม่ใหญ่มาเข้าฝัน บอกว่า หนาวมาก ช่วยพาขึ้นจากแม่น้ำที ชาวบ้านคนนั้นก็นำเรื่องไปบอกคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งผู้มีฐานะรายหนึ่งได้ยินข่าวก็ให้ความสนใจ ออกเงินให้ชาวบ้านและนักประดาน้ำลงไปในแม่น้ำเพื่อค้นหาความจริง และปรากฏว่าเจอรูปปั้นจมอยู่ในแม่น้ำจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถนำขึ้นมาข้างบนได้ ไม่ว่าจะใช้เครนที่ดีแค่ไหนก็ตาม ทุกคนเกือบจะถอดใจ จนกระทั่งมีผู้แนะนำให้ทำพิธีบวงสรวงใหญ่ เพื่อขอขมาและบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หลังจากนั้นก็สามารถนำรูปปั้นขึ้นมาข้างบนได้อย่างน่าอัศจรรย์ รูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่ที่ถูกนำขึ้นมานั้นมีแต่ลำตัว ไม่มีส่วนศีรษะ ชาวบ้านจึงร่วมกันบริจาคเงิน มาใช้เป็นทุนในการจ้างช่างฝีมือปั้นศีรษะขึ้นมาใหม่ จากนั้นมา ยักษ์แม่ใหญ่ หรือพระนางสุพรรณอัปสร ก็ได้ตั้งอยู่ในวัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามมาจนถึงปัจจุบัน ยักษ์แม่ใหญ่ขึ้นชื่อเรื่องการขอพรเรื่องการเดินทางให้ปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย ขอพรเรื่องโชคลาภ ประสบความสำเร็จในการงาน และขอลูก โดยเฉพาะลูกชาย เนื่องจากรูปปั้นของยักษ์แม่ใหญ่ได้อุ้มลูกชายตัวน้อยในอ้อมกอด ทำให้ผู้คนเชื่อว่า หากขอพรเรื่องลูก ก็จะได้ลูกผู้ชาย